น่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง
เยอะมาก เยอะมาก
พืชผักสวนครัวของครัวบ้านทุ่งเนาะ บ่ได้ไปหาซื้อพี่น้อง ปลูกเอาอยู่สวนหลังบ้าน
โอ้มีสารเคมี
จ้า
ใด
ปลอดสารเคมีพี่น้อง ปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ
ๆข้างใต้เต็ม
ยามเวลาที่ไอ้เอาไปเฮ็ดอาหารเราก็สิมาเก็บเอาจากนี้พี่น้อง เราเฮ็ดในสิ่งที่เรามีนะคะ บ่ได้ไปหาทางอื่นมา หลายบ่
หลายหลายดกสุกเต็มเลยข้างล่างน่ะ
เออ เก็บกินบ่ทันพู้นล่ะพี่น้องปลูก
กินบ่ทันปลูกซ้ำนี่ก็กินบ่ทันพี่น้อง
ส่ำนี้ก็เก็บกินบ่ทัน เบิ่งผักหอม เบิ่งผักหอม หอมบัวเลย หอมบัวเลยบ่เฒ่านี่
หอมหมดเลยค่ะ
หอมบัวเลย ขึ้นโคนแล้ว อั่น ครัวบ้านทุ่งเก็บบ่ทัน <laughs>
สิได้เอาแนวแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บกินบ่ทัน
เออได้เอาไว้ท่าเฮ็ดแนว อันนี้
เก็บกินไม่ทันปลูกซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะค่ะ
มะเขือ อ่า แม่นค่ะ
ก็บ่ได้ซื้อได้หาค่ะประหยัดไปเติบหนึ่งอยู่โอ้มาคุณ
ปลาเราก็เลี้ยง ผักเราก็ปลูกพี่น้อง
ปลาเขาขึ้นมื้อนั้นก็ตัวใหญ่แล้วเนาะ
อืม บักหุ่งมันกำลัง กำลังใหญ่พี่น้อง มีบักหุ่งมีมะเขือ
มะเขือเทศออกมันหมดก่อน เก็บมะเขือเทศออกมันหมดก่อนมันนั่นนั่นมา
พื้นที่ก็บ่ได้หลายเดะพี่น้อง เอาจ๊อเดียวที่ครัวบ้านทุ่งปลูกไว้ แต่ก็
แต่น้อยก็บ่แข็งขึ้นนี่ก็โอ้ยคักปานหยังบักเขือ
อืม ประหยัดได้หลายเติบ เรามาเฮ็ด เราเฮ็ด อั่น พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ก็ เอ่อ พี่น้อง ปลูกในบริเวณบ้านน้อยน้อย ก็ได้อยู่ได้กินญ้อน
น้องมะลิไปไกลนะคะ
นะคะ
ไกลเลย
เบิ่ง เก็บกินบ่ทัน มะเขือเทศเก็บกินบ่ทัน พู้นน่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่